อ่าพร้อมเรียบร้อยแล้วนะคะเผื่อเอ่อการหยิบจับข้าวของในไซต์เนี่ยมาทำเป็นชุดเนี่ยเผื่อจะได้แรงบันดาลใจให้กับพี่ๆอย่างแบบพี่ๆท่านนี้พี่ๆท่านนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะได้
อืม โอเค ฮะ โอเค
เผื่อแกนั่งว่างๆอย่างพี่ๆชิดอย่างเงี้ยเผื่อแกว่าง
<laughs>
ว่างๆแกได้แบบเออเอาสแลนเขียวมาทำชุดได้บ้าง
เออ good idea ครับ
พี่ นะคะพี่เจ้าพร้อมหรือยังคะ
<laughs> พร้อมแล้วครับ ตื่นเต้นครับตื่นเต้น
อ่ะพร้อมแล้วขอเชิญนะคะชุดที่หนึ่งเลยค่ะ
เอ
โอ้โห
โอ
โอ้โหนะคะ
้ สวยเลย
อันนี้ตัวชุดนะคะทำจากสแลนบางแดดนะคะผสมกับสาหร่ายนะคะที่ไว้ไว้ทานสาหร่ายแผ่นที่ทานในต้มจืดนะคะ
ทำจาก โอ้ เข้าใจคิดมากครับ อ่า หมุนตัวได้ไหมครับ
หมุนตัวนะคะโอ้โหนะ
โอ้
คะ
full turn full turn <laughs> สวยสวย
<laughs> นี่สายฟรุ้งฟริงนะคะทำจากเทปกักเขตนะคะ
เทปกักเค
ใช่ก็กักกันนะคะเหมือนเป็นด่านกักกันสัตว์และพืชที่เข้ามาในประเทศนะคะขอบคุณนะคะ
โอ้ ขอบคุณมากครับ <laughs>
โจ๊กเกอร์นะคะจากแว่นออกเหล็กนะคะ
โอเคครับ
ตัวเสื้อด้านนอกนะคะเสื้อกั๊กนะคะนำ
อ๋อเป็นซื้อ safety โอเค
ถูกต้องเป็นเป็น safety vest นะคะ
อื
มาดีไซน์ใหม่นะคะครับ
ม คนนี้ชอบคิ้วสีเขียวมากเลยอะครับ
ถูกต้องนะคะ
เออ เป็น unique มาก
เรื่องเขียวนี้มันเกิดขึ้นจากเชื้อราด้วยนะคะสวยงามนะคะจะเกิดไปค่ะ
หมุนตัวหมุนตัว
หมุนตัวนิดนึงค่ะนะคะหมุนได้กระจกง่อยๆมากรู้เลยนะคะว่าน้ำในหูไม่เท่ากันนะคะ
อ่า <laughs> อันนี้ inspiration มาจากไหนครับอ่า
อัน อันนี้เป็น <laughs> เป็นถุงมือสำหรับคนงาน
อ๋อ
นี่นะคะกลวยนำมาเป็นกระเป๋า
เซลฟี่ เซลฟี่เออ
นะคะไม่กันจะสังเกตว่าไม่
แอบ แอบขนรักแร้ยื่นด้วยอ่ะน้อง สาหร่ายยื่นอ่ะ
ใช่ซึ่ง
สวย
detail ก็จะมาจากลายของถุงมือนี่ <laughs> สวยมากนะคะว้าย
อืม สวยมากสวยมาก
<laughs> ทำไมดูสกปรกจังเลยคนเนี้ยอันนี้เนี่ยเขาเรียกว่าผ้ากาวนะคะ
ผ้าเก่าเออ อันนี้เห็นอยู่บ่อยครับ
ก็นำมาเป็นชุดนะคะสไตล์หางเครื่องนะคะสไตล์คิคุนะคะ
คิกคิคุ Japanese นิดหนึ่งสีผมสีชมพู
ใช่แต่งหน้าทั้ง ใช่ใส่ตุ๊กตา
โอเค
ลูกเทพนะคะชุดสุดท้ายในช่องแรก้
โอ อันนี้เป็นนางพญาผึ้งบัมเบิลบีมาเลยใช่ไหมครับ
นี่ ถูกต้องนะคะ <laughs> นะคะที่เรานำนางแบบคนนี้มาก็เพื่อให้เห็นแรงบันดาลใจว่าเอ้ยกระเทยอ้วนก็เล่นอะไรแบบนี้ได้นะคะชุดด้านบนสไตล์ชมพู่นะคะ
อื
เป็นป้าชมพู่กับป้าทับทิมนะคะ
ม
ล้มปุ๊บก็จะไม่เจ็บมันล้อมันจะช่วยแบบกันกระแทกเราส่วนหนึ่งแล้วก็นำเทปกักเขตนะคะมาทำเป็นกระโปรงสไตล์บอลลูนนะคะ
อ๋อ กระโปรงอ๋อ
อ่ะขอบคุณค่ะ
สวยมา ก สวยมาก
ชุดในเซตที่สองนะคะ
อ๋อ โอเค
คลัชมีคลัช
คลัชเป็นเป็นไฟเคลื่อนที่
เป็นไฟเคลื่อนที่
อ๋อ
ติดไฟไว้เพราะว่านางจะมีนิสัยชอบเข้าไปมุดมุดเต็นท์ทหารหรือว่ามุดไซต์คนงานอย่างนี้แหละแต่ครั้งดึกๆมันจะมืดไง
อ๋อครับ สวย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  high fashion มากๆแบบ
นี่
high แบบคนธรรมดาเราอาจจะดูไม่ค่อยออกเท่าไหร่
ขอบคุณค่ะ
สวยมากครับ
ชุดถัดมาค่ะ
มีเสนอวิธีการใช้ อ๋อโอเค
นี่ นะคะ
เอออันนี้แบบ
ก็ดู
simple หน่อย simple แต่แบบชิคทำไมน้องต้องเตะแก้มสั่นด้วย
ใช่ ก็จะที่ อ่ะขอบคุณค่ะเชิญชุดที่
โอเคสว ย อันนี้แรงอันนี้ไม่ได้มาเล่นๆ
เออ
จะมาตีใครบ้างครับเนี่ย เดินมาพร้อมกับอันนี้แบบครูด
อุ้ยแต่ชุดนี้เป็นชุดที่เด่นนะ
เออผมชอบผมชอบ
เออเออ
เออ
นี่โอ้มี detail ด้านหลังนะคะหลังมากกว่า
อันนี้แบบเหมาะกับไปถ่ายแฟชั่นมากๆแล้วไปเลื้อยหาง
ได้นะ เออเออยาวๆนะคะขอบคุณค่ะ
สวยมากอะไรนี่ชอบ
อ๋อ มันยังคงคอนเซ็ปต์คนปัญญาอ่อนเหมือนเดิมนะตัวเสื้อมันดูเป็นแบบคลาสสิกอยู่นะ
คอนเซ็ปต์ขี้ขู่เหมือนเดิม อันนี้มีอะไรห้อยๆแวบๆด้วยครับ
ไหนคะอ๋อไฟ ไฟจักรยานอย่างนี้เหรอ
ไฟแวบๆคือจะได้รู้ว่ามีคนเดินอยู่จะได้ไม่เข้าไปชนชอบขนตาลายเสือมากเลย
ถูกต้องหอยอะไรอย่างนี้ ตรง headband นี่ก็เป็นเป็นสายไฟนะคะเข้าใจผิดนะคะไม่แต่ไม่เข้าใจการทำนะคะขอบคุณนะคะชุดนี้
เออ ทำมาจากอะไรเอ่ย ขอบคุณมากครับสวยมากโอ้
<laughs>
นางพญา อืมโอ้
อ๋อ
บินเข้ามาเลยนะครับบินลงมาเลย ยานแม่จุติหางนี่เรียกว่าหางอะไรดีครับเนี่ย
อะไรนะคะ หางชี้ค่ะหางชี้อยู่บ้านแล้วก็ทำกับข้าวได้เพราะว่าไปถึงมือจากของร้อนนะก็มีแล้ว
หางอะไรเนี่ยอย่างเงี้ย เออได้เหมือนกัน <laughs>
ขอบคุณนะคะ
สวยมากครับ
เอออาตบมือ อาเรนเชิญพี่โจ้ค่ะโอ้
เอ สวยมากครับสวยมากสวยมากผมไม่กล้าเหยียบ
เหยียบไปเถอะค่ะเหยียบไปที่ชุดเหยียบไปที่หน้าแล้วถูกใจชุดไหนเป็นพิเศษนะฮะ
ชอบชอบชุดนี้มากครับเป็นแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นนิดๆ
อืม อ๋อ
Japanese inspiration แล้วก็มีหางด้วย
ใช่
ชอบตรงนี้แหละ
เอาวันนี้ขอขอบคุณพี่โจ้อีกครั้งหนึ่งนะคะที่พาเราเที่ยวพาเราทัวร์อุมรนะคะแล้วก็ขอบคุณชอกันช่างและขอบคุณที่ที่
ขอบคุณเช่นกันครับ ขอบคุณมากครับที่มาเยี่ยมรายการ
ทำให้ชีวิตในเมืองกรุงของเราอยู่ได้แบบอยู่ได้ง่ายขึ้นมากๆเลยอ่ะพวกเราปรบมือให้หน่อยเร
ดูดีดีดีมากเลยครับขอบคุณมากคร็ับขอบคุณมากครับ
ว